สวัสดีนะผมสำหรับ อี พี นี้นะก็จะมาสอนติดตั้งชุดกลองเพิ่มเติมนะตัวนี้เป็น Indie Folk นะครับเพื่อนๆซึ่งต้องใช้งานคู่กับ ปลั๊กอิน EZdrummer นะเพื่อนๆนะผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งเจ้า Indie Folk กันเลยนะเพื่อนๆผมนี่นะซึ่งให้เพื่อนๆทำการคลิกขวาเลือกเป็น Extract Here นะผมก็จะได้ตัวนี้มานะเป็น Indie Folk นะครับและอีกตัวนึงจะเป็น Keygen เขานะเพื่อนๆผมก็ทำการคลิกขวาตรง Keygen อีกครั้งหนึ่งนะแล้วเลือกเป็น Extract Here นะครับก็จะได้ชุดนี้มานะครับ จากนั้นนะผมก็จะเปิดขึ้นมาอีกหนึ่งหน้าต่างเหมือนเดิมนะเพื่อนๆผม นี่นะครับ ในหน้าต่างที่สองเนี่ยผมเข้าไปที่ Drive C Program Files แปดสิบหกนะครับผม จากนั้นก็เข้าไปตรง Common File เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เข้าไปตรง Toontrack นะผมนี่นะ เข้าไปตรง EZdrummer นะเพื่อนๆผมนี่นะจากนั้นกลับมาที่หน้าแรกนะครับเพื่อนๆก็เข้าไปตรง Indie Folk นะครับเข้าไปตรง Install เลยนะครับจากนั้นนะครับเข้าไปตรง Content นะผม เมื่อมาถึงหน้าต่างนี้ก็จะมีสองตัวนะเป็น Indie กับ Indie Four เพื่อนๆก็เลือกทั้งสองตัวเลยนะผมอย่างนี้นะก็ทำการคลิกขวาเลือกเป็น Copy มาเลยนะผมจากนั้นก็มาที่หน้าที่สองนะครับก็มาตรง Toontrack แล้วก็ EZdrummer นะก็คลิกขวาตรงพื้นที่ว่างไปเลยนะครับกดปุ่ม Paste ไปนะครับผม ก็ให้เพื่อนๆติ๊กหมายถูกตรงนี้นะครับแล้วกดปุ่ม Continue ไปเลยนะครับ จากนั้นก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับผม หลังจากนำมาวางเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เข้าไปตรง MIDI นะเพื่อนๆครับตรง Toontrack EZdrummer นะก็ ดับเบิลคลิกซ้ายไปเลยนะผมนี่นะก็ดับเบิลคลิกซ้ายไปนะครับผมแล้วก็ มาตรงหน้าแรกนะเพื่อนๆก็เข้าไปตรง MIDI นี่นะเพื่อนๆก็ดับเบิลคลิกซ้ายไปนะผมก็เลือกสองตัวนี้นะครับแล้วก็คลิกขวาเลือกเป็น Copy นะผมนี่นะ จากนั้นก็มาคลิกขวาตรงพื้นที่ว่างๆนะแล้วก็กดปุ่ม Paste นะผมนี่นะ เลือกเป็น Replace ไปเลยนะเพื่อนๆวางทับตัวเดิมไปเลยนะที่คือหมายถูกแล้วกดปุ่ม Continue ไปนะครับผม เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะในหน้าที่สองก็เข้าไปที่ Drive C นะครับเข้าไปตรง Program Files แปดสิบหกนะครับผม แล้วก็ลากบาร์ด้านหลังออกมานะครับเข้าไปตรง Toontrack นะผมนี่นะ เข้าไปตรง EZdrummer เหมือนเดิมนะเพื่อนๆก็ทำการคลิกขวาตรง EZdrummer dot exe ตรงนี้นะเพื่อนๆแล้วก็เลือกเป็น Run as Administrator ไปเลยนะครับผม เมื่อมีต่างนี้ขึ้นมากดปุ่ม Yes ไปเลยนะครับผม ก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อหน้าต่างของ EZdrummer ขึ้นมาแบบนี้เพื่อนก็ลองเคาะดูนะผมนี่นะ ถือว่าใช้งานได้แล้วนะเพื่อนๆผมนี่นะทีนี้ผมจะเข้าไปตรงนี้นะครับตอนนี้เขากำลังโหลดอยู่นะเพื่อนๆครับก็เข้าไปตรงสีเหลืองส้มๆนี่นะเพื่อนๆแล้วก็ไปเลือกนะครับผมเป็น Indie Folk นะครับเห็นไหมตัวนี้มันก็มีสองตัวนะ Indie Folk for Mix กับ Indie Folk ธรรมดานะเดี๋ยวผมเลือกเป็น Indie Folk ธรรมดาก่อนนะ เดี๋ยวลองเลือกเป็น Basic ดูนะเพื่อนๆ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้เลยนะผมลองเคาะดูนะ ก็มีเบราว์เซอร์นะมีมี pattern แล้วก็มีมิกเซอร์ต่างๆนะเพื่อนๆนี่นะลองลากมาวางดูนะแล้วลองเล่นดูนะครับ ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆนะผมเดี๋ยวผมจะปิดไปก่อนนะครับแล้วก็ลองเปิดอีกตัวขึ้นมานะก็กดสีส้มเหมือนเดิมนะลองเลือกเป็น Indie Folk for Mix นะเพื่อนๆผมเนี่ยเดี๋ยวลองเลือกเป็น Vintage แล้วกันนะ ก็จะมีหน้าตาไม่ต่างจากเมื่อกี้สักเท่าไหร่นะเพื่อนๆผมเนี่ย เดี๋ยวผมจะปิดหน้าต่างนี้ไปก่อนนะเพื่อนๆผมนี่นะ ก็ don't save ไปเลยนะซึ่งเพื่อนๆสามารถนำไปใช้กับโปรแกรมทำเพลงต่างๆได้นะไม่ว่าจะเป็น Cubase Reaper Sonar หรือว่าโปรแกรมทำเพลงต่างๆนะจะเป็น เอฟ แอล Studio ก็ได้นะผม ทีนี้นะหน้าต่างนี้ผมก็หน้าต่างแรกผมก็ย้อนกลับมาตรง keygen เขานะเพื่อนๆผมนี่นะ ก็ย้อนกลับมานะเพื่อนๆผมนี่นะนี่เป็นหน้าหลักเขานะทีนี้ผมก็จะพับหน้าต่างนี้ไปก่อนนะผม แล้วก็เปิด Reaper ขึ้นมาเลยนะเพื่อนๆผมนี่นะ เมื่อเพื่อนๆเปิด Reaper ขึ้นมาแล้วนะครับก็กดปุ่ม Option เหมือนเดิมนะเลือกเป็น Preference นะครับผมแล้วก็เลือกเป็น วี เอส ที นะครับ จากนั้นก็กดปุ่ม Edit นะครับแล้วก็กดปุ่ม Add นะครับเลือกเป็น Drive C Program Files แปดสิบหก Reaper วี เอส ที นะครับผม ถ้าเกิดว่าเราเคยเซตค่าเดิมไว้เขาจะอยู่เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆก็กดปุ่ม Rescan ไปเลยนะครับผม จากนั้นก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดปุ่มโอเคไปเลยนะครับผม จากนั้นก็ดับเบิลคลิกซ้ายสร้าง track ขึ้นมาหนึ่ง track นะครับผม ก็เลือกเป็น Channel สิบเหมือนเดิมนะเพื่อนๆแล้วก็กดปุ่มสีแดงข้างหน้านี่ครับ จากนั้นก็เลือกเป็น เอฟ เอ็กซ์ นะครับผมนี่นะ ตรง วี เอส ที ไอ เนี่ยเพื่อนๆก็เลือกเป็น อี แซด Number นะผมนี่นะก็กดปุ่ม Add ไปเลยนะครับ จากนั้นก็ลองเคาะดูนะครับผม ซึ่งเพื่อนๆต้องรอให้เขาโหลดเสร็จก่อนนะตรงนี้นะครับตอนนี้ก็สามารถทำงานกับ Reaper ได้นะครับเพื่อนๆสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับโปรแกรมทำเพลงต่างๆได้หมดนะไม่ว่าจะเป็น Cubase เอฟ แอล Studio Sonar หรือว่า Handy Karaoke อะไรก็ได้หมดนะครับผม ตรงนี้นะผมก็จะเลือกเป็น Indie Folk นะครับเดี๋ยวลองเลือกเป็นตัวอื่นดูมั่งนะเป็นลาวตรงนี้นะเพื่อนๆนะผมนี่นะ ซึ่งเขาจะให้เราใส่ keygen เหมือนเดิมนะเพื่อนๆนะผมนี่นะ เราก็นำมาใส่ได้เลยนะครับที่ผมแจกไว้นะมันก็จะมี keygen แถมมาให้ด้วยนะครับ นี่นะเพื่อนๆก็ดับเบิลคลิกซ้ายเข้าไปเลยนะครับ เมื่อมีหน้าต่างนี้ขึ้นมากดปุ่ม yes ไปเลยนะครับผม จากนั้นผมจะพับหน้าต่างนี้เก็บไปก่อนนะครับผมนี่นะ แล้วก็ตรงนี้เลือกเป็นออฟไลน์นะเพื่อนๆเขาจะให้เราก๊อป ไอ ดี มาตรงนี้นะ เพื่อนๆก็ให้ทำการเลือกตรงนี้ก่อนนะเป็น Indie Folk นะครับก็ติ๊กเข้าไปนะผม แล้วก็เข้าไปหาตรง Indie Folk นะครับเพื่อนๆ อันนี้นะเป็น Indie Folk อยู่นี่นะเพื่อนๆก็คลิกเข้าไปนะผม เมื่อคลิกเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะซึ่งก็จะมีสองตัวนะเพื่อนๆดูนะมี Indie Folk กับ Indie Folk Mix ตรงนี้นะ for Mix ตรงนี้นะเพื่อนๆผมตอนนี้เลือกเป็น Indie Folk ก่อนนะผมเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้คลิกตรงนี้นะ Copy ไอ ดี มานะเป็น Computer ไอ ดี นะก็มาคลิกขวาตรงพื้นที่ว่างๆตรงนี้แล้วก็กดปุ่ม Paste ไปเลยนะผมนี่นะ จากนั้นก็กด Serial Number นะเพื่อนๆครับ ก็ให้ทำคลิกการก็ให้ทำการคลิกซ้ายนะ ซ้ายปาดอย่างนี้นะเพื่อนแล้วก็คลิกขวาแล้ว Copy มาเลยนะผม ก็มากดปุ่ม Paste ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็กดปุ่ม Generate ตรงนี้ไปเลยนะผมนี่นะก็ให้คลิกซ้ายปาดอย่างนี้นะครับ คลิกขวาแล้วก็เลือก Copy นะผมแล้วก็มากด Paste ตรงนี้นะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วกดปุ่ม Auto List ไปเลยนะผมนี่นะก็ Success เรียบร้อยแล้วก็กดปุ่มโอเคไปเลยนะครับ ทีนี้นะเพื่อนๆก็ ลองเคาะดูนะผม ก็ลองเคาะดูนะเพื่อนๆผม เพื่อนๆสังเกตดูจะมีแถบเสียงขึ้นมาตรงนี้นะผมทีนี้นะครับก็เข้าไปอีกตัวหนึ่งนะเพื่อนๆก็เป็น Indie Folk for Mix ตรงนี้นะ อ่าเลือกสักตัวหนึ่งนะสมมติว่าเป็น Vintage ก็แล้วกันนะ เห็นไหมครับเขาจะให้เราใส่ อ่า serial อีกครั้งหนึ่งนะเพื่อนๆผมเป็น Indie Folk for Mix นะครับเพื่อนๆก็กดปุ่ม Apply ไปเลยนะผมจากนั้นตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะกดปุ่มสามเหลี่ยมนี่นะแล้วก็เลือกเป็น Indie Folk for Mix นะครับผมนี่นะให้ชื่อเขาตรงกันนะครับ จากนั้นนะครับก็ ไอ ดี เนี่ย คอมพิวเตอร์ ไอ ดี น่าจะเป็นตัวเดียวกันนะเนี่ยเห็นไหมสังเกตดูนะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่มั่นใจก็กดปุ่ม Copy ไปอีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็มาคลิกตรงนี้นะเพื่อนๆนะ คลิกซ้ายปาดแล้วคลิกขวานะกดปุ่ม paste วางไปอย่างเงี้ย นะครับผมเสร็จแล้วก็กดปุ่ม Serial Number ตรงนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะเขาจะเปลี่ยนไปแล้วก็คลิกซ้ายปาดเหมือนเดิมนะ จากนั้นคลิกขวานะเลือก Copy นะผม แล้วก็มากดปุ่ม paste วางตรงนี้นะเพื่อนๆนี่นะ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆกดปุ่มตรงนี้นะครับ generate ตรงนี้ไปนะผมนี่นะเขาจะมีรหัสขึ้นมาเพื่อนก็คลิกซ้ายปาดเหมือนเดิมนะผม แล้วก็คลิกขวาเลือกเป็น Copy นะผม จากนั้นก็กดปุ่ม paste ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Auto List ไปเลยนะครับผมนี่นะครับสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดปุ่มโอเคไปเลยนะทั้งสองตัวเลยนะครับเพื่อนๆจากนั้นแล้วก็ปิดหน้าต่างนี้ไปเลยนะครับ กดปุ่มโอเคไปนะครับ ถ้าไม่ทันยังไงเพื่อนๆก็ย้อนกลับไปดูได้นะผมอาจจะพูดไวไปสักนิดนึงนะ นี่นะก็ลองเคาะดูนะ อันนี้นะสังเกตดูนะเพื่อนๆจะมีแถบแถบเสียงขึ้นมาตรงนี้นะผม เดี๋ยวเราลองเล่นดูสักนิดนึงนะผมเข้าไปที่เบราว์เซอร์นะ เลือกเป็น นี่นะ Indie Folk นะเพื่อนๆครับผม ก็ อาจจะเลือกสักชุดหนึ่งนะผม ก็จะประมาณนี้เลยนะเพื่อนๆนะผม โอเคนะครับสำหรับ อี พี นี้ผมก็จะสอนไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้าเลยนะครับผม